โอ้โห นี่คือปลาไหลชิ้นๆเลยนะ กี่บาทอะตกร้อยกว่าบาทเองอะ โอเค ทาโกยากิในสนามบินฮะ เพราะว่ารีบขึ้นรถบัส ไม่รู้จะนั่งอะไรก็เลยสั่งสิ่งนี้มากิน นะฮะ เอ้ย
อืมดูปลาหมึกนิดเดียวได้แค่นี้จริง
ก็นึกว่าที่นี่จะเนาะนึกว่าจะอันเล็กเนาะ ใหญ่กว่าบ้านเราอีก กินสะใจมาก ห้าร้อยแปดสิบเยน
ๆอืม
นะครับ
ก็อร่อยอยู่
เนาะ
ได้
อร่อยไหม สู้ที่กินที่บ้านเราได้ไหม
บางร้านไม่ได้
บางร้านไม่ได้ แสดงว่ามีฝีมืออยู่ครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารที่ถูกและกินง่ายที่สุดแล้วเนาะ
อืม
ที่นี่เนาะสำหรับสายด่วนครับ
ของสดอืม
เดี๋ยวเราก็จะเข้าโตเกียวกันละ โอเค
ค้างตึงอยู่นี่ห้าชั่วโมง
ซุกี้หม้อไฟแห่งเอ็มควอเทียก็มาส่งถึงแล้วนะครับ ก็ต้องมากินถึงที่นี่เลยนะครับ ส่วนคนนี้ก็ยังหิวหน้าง่อยอยู่ครับ สั่งสิ่งใดไปไม่ทราบขออนุญาตแดกก่อนนะครับ
เออน่ากินมากก็นี่คือ
เดี๋ยวเจอกัน
สั่งปลาทอดกันนะคะ ดูน่ากินเนาะแต่ไม่รู้อร่อยไหมนะ
อันนี้ไอ้หมูมันพามากินร้าน local
หมูซีอิ๊วสุดท้ายได้กินหมูซีอิ๊ว
มันกินหมูซีอิ๊วครับท่านผู้ชม
แปดร้อยกว่าเยน
แปดร้อย
ได้สามชิ้น
อ่า แปดร้อยกว่าเยน
โอ้ยแต่ว่ามันเป็นซุปไข่นะอันนี้เป็นซุปไข่
อ่า ซุปมีไข่ แต่เขาทำสดเป็นถ้วยๆเนาะ
อืมซุปไข่ก็มีผู้หญิงมีผู้หญิงมีผู้หญิงเย้
เย้เย้
แสดงว่าร้านนี้คุ้มเขาเลยมา
ก็บอกเออ ตอนนี้เที่ยงพอดีนะ แล้วร้านนี้ร้านนี้อาจจะอร่อยก็ได้นะ คนแบบ คนท้องถิ่นไม่มีคนต่างชาติเลยเนาะ
ใช่ใช่
ร้านนี้มีคนไทยเดี๋ยวเรารอราเมงกับเกี๊ยวซ่าของกระผมนะฮะ
แสดงว่าทางเลือกดีนะเนี่ย เออเออน่ากินนะ
มื้อแรกของวันนะฮะ มาแล้วครับ อันนี้คือเซตเกี๊ยวซ่ากับราเมงของผมนะฮะ ซูโกรส
คุ้มกับมนุษย์เงินเดือนจริง
ใหญ่มาก
ซูบิก
Big worth my price ใหญ่มากนะครับ มื้อนี้คงจะอิ่มไปถึงตอนเย็นนะฮะ น่าจะอิ่มไปถึงชินจูกุนู่นแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ แต่เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งละ ไอ เราไม่มีกระเป๋าใช้กันแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อ่ะดูไอ้อ้วนมันกินอีกนิดนึง เนาะ
สตาร์บัคแต่ว่าอันนี้คือใส่วิปครีม เพราะว่าคนนี้สั่ง คนนี้สั่งผิดอีกแล้ว
ก็ไม่ได้ถามเนี่ยเอาวิปครีมไหมอ่ะ
โอ้ เอาร้อน
นะ
ร้อนนี่เออ ผักเลย
ตึง อ่ะ
ว่าเอาอะไร
no idea
นี่ไหม
อ่ะ อันนี้แล้วกัน ลองดู
อ่ะเหรออ่ะได้ได้
ใช่ไหม
สั่งก่อน
อ่ะนั่ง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 
โยโยโย อะไรอ่ะ ของไอแอมนะจ๊ะ
มือนิ่งๆนะลูก อ่ะช้อน บุตรอาไปชิแล้วราเมงให้หน่อยกิน
อร่อยอยู่มันชอบกินจืดนะคะไม่ชอบกินเค็ม
โอ้ นี่คืออาหารที่เราจะกินที่เช้าญี่ปุ่นวันนี้นะฮะ อือฮึอือฮึอือฮึ เห็นไหมครับ นี่นี่ไม่ใช่หมูนะฮะ นี่คือปลาทูน่าครับผม ในราคาสองร้อยเยน เนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับ แล้วก็องุ่นนี้ไม่อยากบอกราคาเลยครับ เสียดายเงินอยากเอาไปคืนจริงๆ ทุย แพงกว่าไอ้ถ้วยปลาข้างๆนี่ประมาณสี่เท่าห้าเท่าอะนะฮะ นี่ นี่อยู่ญี่ปุ่นเราก็กินดีๆได้นะ ซูเปอร์นี้ขายแซลมอนแผ่นนี้นะครับสองร้อยเยนนะครับ ตกเงินไทยก็ประมาณห้าสิบกว่าบาท เนาะในสุดเราก็เจอ นี่ครับท่านผู้ชมครับ อันไหนวะ อันนี้ใช่ไหมเออ อันนี้คือไข่ดิบ กินไข่ดิบได้ นี่ อายุอายุอายุร้อยแปดสิบเยนนะฮะ ว้าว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  นี่นะครับร้อยแปดสิบเยน นะไอ้อ้วนก่อน เฮ้ยถูกมาก อ้วนร้อยแปดสิบเยนโคตรถูก
ฮะ
ร้อยแปดสิบเยนโคตรถูก
ดูหมูอ่ะเป็นแพ็คแพ็คถูกกว่าบ้านเราอีกหมูอ่ะ
เออ
ห้าร้อยเยนอ่ะอ้วนดูเป็นแพ็คใหญ่
นี่ห้าร้อยแบบ
ถูกกว่าริมปิงอ่ะ
เนาะทำแบบ
เออ
ซุกิยากิเนาะ
ใช่เนี่ยเห็นไหมห้าร้อยเนี่ยเนี่ยลูกชิ้นคือแบบราคาถูกเนื้อก็ไม่ได้แพงนั้นก็พันเดียวเองเนอะ
เออ เออ ก็พันพันเนี้ยก็คือสองร้อยเจ็ดสิบบาทอะหรือว่าค่าเงินเรามันแข็งดีวะช่วงนี้
หรือว่าราค่าใช้จ่ายที่เมืองไทยเราแพงวะทำไมอยู่ที่นี่มันไม่แพง
อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยท่านผู้ชมครับ
ถ้ามาอยู่ที่นี่ก็คือสองหมื่นก็คืออยู่ได้อ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมเออ
บ้านมา
โหแบบ คันนี้คือ Vlog Channel ที่แบบอันนี้มากเลยนะ
แนวแบบหาอะไร
Japanese Supermarket มากเลย จะถ่ายหน้าไม่สน เออ นี่ครับท่านผู้ชมดูมันกินครับโอ้โหนี่คือปลาไหลชิ้นๆเลยนะ กี่บาทอะตกร้อยกว่าบาทเองอะ เนี่ยดูเห็นไหมครับเนี่ยที่เราซื้อมาฮะ โอ้โหน้ำแบบโอ้เราใช้เราซื้อน้ำมาอีกสองขวดเน้นๆฮะ ขวดนี้ไม่ถึงแบบ ไม่ถึงสามสิบบาทเนาะ
อืม
ยี่สิบห้าบาทไม่ถึงเลย เออถูกกว่าพอคารี่ในเซเว่นอีกที่เมืองไทยอีกนะฮะ คือแบบหืม ได้ใจมากอะนะครับโอ้โห ปลาไหลมาก โอ้โห เออนะครับท่านผู้ชม อยู่ Airbnb มันก็ดีอย่างนี้แหล้วครับเดี๋ยวจะมารีวิวการอยู่อีกยังเพิ่งอยู่ได้สามวันครับ
ใครเป็น
นี่ครับเรากำลังรอ มิโซะของผม แล้วเรากำลังจะเริ่มกินกัน เอาจริงๆถ้าสมมุติว่าอะไรนะนี่ครับมากินโยเกิร์ตละถ้าสมมุติว่าใครอยากจะ inbox เข้ามาถามเรื่องวิธีการอยู่ญี่ปุ่นแบบกินอยู่ดี ห้องราคาถูก แล้วก็แบบใช้ชีวิตแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นที่แบบไม่อยากเจอคนไทยนะเออไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่แบบว่าคือแบบว่าอยากจะมาแบบสังคมคนญี่ปุ่นที่เขาอยู่กันจริงๆเนี่ยเขาอยู่ยังไงเนี่ยต้องต้อง inbox มาถามนะครับ เพราะว่าผมพอจะรู้ นะครับแบบตามประสบการณ์ส่วนตัวนะครับไม่ได้เป็นกูรูอะไรแล้วก็ นี่แหละครับ
ราคาถูกด้วยประหยัด
ใช่ซูเปอร์นี่ประหยัดมากนะฮะ
ได้กินดีอยู่ดีมาก
ใช่นี่กินดีอยู่ดีมากคือแบบมีความสุขสุดๆอ่ะในราคาร้อยกว่าบาท ใช่ไหมหกเอ้ยห้าร้อยมันเท่าไหร่วะร้อยห้าสิบ เออไม่ถึงนะครับ โมโตะวาซาบิอ่า นี่คืออะไรอ๋อมีแตงดองให้ด้วย อ่าแต่ไม่มีถ้วยอืม ร้อยห้าสิบบาทก็ไม่ถึง โอ้โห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 นี่ จิ้มลงไป อืม อื้อหือ สดมาก ร้อยห้าสี่สิบบาทอ่ะ ใช่ไหม